ส่วนไหนคือหัวใจสำคัญ ที่ทำให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลหรือไม่ได้ผล คือส่วนนี้ค่ะ คือส่วนนี้ ส่วนของจิตใต้สำนึก ร่างกายและระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ เขาทำงานยังไง แล้วทำไมถึงมีผลต่อการใช้กฎแรงดึงดูด ตัวแรกค่ะ จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคือส่วนที่เก็บข้อมูล บันทึกเรื่องราว ความทรงจำตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และบางทีเกิดจากประสบการณ์ที่เราได้รับมา ส่วนใหญ่แล้วจิตใต้สำนึกเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างจากคนอื่น เราไม่ได้เป็นคนสร้าง อย่างเช่น เวลาที่คุณไปเจอประสบการณ์ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ย คุณอาจจะเจอในสภาวะที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ในเรื่อง อ่ะ สมมุติเรื่องเงิน คุณได้ยิน คุณรับประสบการณ์นี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ คุณจะเก็บความทรงจำอันเนี้ยเอาไว้ในจิต ว่าเออ เงินเนี่ย มันทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันนะ มันทำให้เกิดความเครียดนะ แล้วมันก็จะเก็บความรู้สึกอันเนี้ยเอาไว้ในความทรงจำที่เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก เขาจะเก็บทุกอย่าง ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว และเขาไม่ได้ตัดสินนะว่าเรื่องนี้ดีหรือเรื่องนี้ไม่ดี แต่เขาเก็บทุกเรื่องที่มันเกิดจากอารมณ์และความรู้สึก